เคารพอย่างสูงค่ะ และสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ข้านางสายทองเจริญบุญและคณะอุบาสิกาและอุบาสก ตัวแทนวัดพระเหลาค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็โดยการนำของท่านพระครูพินิจพนารักษ์เจ้าอาวาสวัดพระเหลา ค่ะในมื้อนี้คณะของเฮา จะมาลองสารพันสามบทกลอนค่ะ บทกลอนที่หนึ่งบูชาพระรัตนตรัย บทกลอนที่สอง พระคุณบิดามารดา และบทกลอนที่สาม แผ่เมตตาหลวงค่ะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังบทบันสารพันน้องไหม เสียงบ่ใสแต่หักใจกล้า จังมาร้องให้เพิ่นฟัง ล่างเทือผิดพลาดพลัง พวกฉันกราบวันทา ขอขมาในที่ เพิ่นผู้มีความหู มามือนี้บ่แม่นฉันมาสู่เอารางวัลขันแข็ง มาเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เผยหัวใจสู่พี่น้องจังมาลองสืบสาน แขกข้างไกลไทยต่างบ้าน ให้ฟังเบิ่งทำนองเสียง เป็นทำนองสรพันอีสานเฮา เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ คุณบิดาและมารดา คุณคุณนั่นนา กลางแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระบรม บรมมุนินทร์ ทั่วทั้งแดนดิน ยอมยกย่องบูชา เกิดมา แก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดน้อยเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่ เป็นผู้ เป็นคน มีความสุขล้น มียศศักดินา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ลูกหลานยามจน ก่อนตายมาลายชีวิต ปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่แหละนา บุพการีชน ในสากล หาเทียมเท่ากล่าวมี ท่านคือ บุตรทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าปลาปลื้มลืมตน ทั้งเศรษฐี หรือผู้ดี มีจน น้อมกมลปนนิบัติภักดี กตัญญู ก เวที อันเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน ปราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยล ให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวันยานาย พร้อมพนอใจ ให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไว้จน เป็นสร้างกุศลสร้างผลบุญส่งไป กุศลทานเมืองน้ำยานคนไทย ไหล เลื่อนไป นุ่นเรื่องเมืองสวรรค์ เท วา อารักษ์เรื่องล้น โมทนากุศลในผลบุญให้ทาน เปล่งวาจา สาธุสาธุการ แล้วลงยันต์เขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใด ได้ก่อกู้กรรม ทำความเจ็บช้ำให้พ่อแม่แห่งตน ปิดชีวีบุพการีชน โทษทุกคนถึงก้นอเวจี กตัญญู กตเวทิตัง จึงเพียรสอนยังใน
ในเรื่องแท
แทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่เคยเกื้อกูล แม้นสำนึกบุญแทนคุณท่านเอ่ย
ขอแผ่ เมตตาหลวง สั
ก
พ
ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพ นาสัตตา อาเวลา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสะอาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน สุขา ปาดมร้อนทั่ว สิงคอนสุขทุกวัน สัพเพ ทุกขา มนุษย์สา มารวมกัน ผิดใจ โทษกัน อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ ธรณีทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพ ปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่า มีภัยมา ราวิน สัพเพ หรือปีศาจ ที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่ มีกินทรมาน หรือเป็นพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทำสังฆทานในวัดวา โชคดีพระมาลา
พ่อแม่ให้ทำบุญมา ทำบุญส่งไปหา
ได้เยียวยาอิ่มสมใจ จำไว้
อย่าทำบาป
ต้องถูกสาปเลือดรินไหล ทำบุญต้องเร็วไว หากช้าไป เสียใจ
เอ่ย
ขอบคุณค่ะ